วันนี้ LANKADESA by Lanka Kumar ขอเชิญชวนทุกท่านมาสืบค้นหาพระเจ้าจันทรภาณุ แห่งอาณาจักรตำพรลิง หรืออาณาจักรสิบสองนักษัตรทางภาคใต้ของไทย หลักฐานเดิมที่เปิดเผยตัวตนของพระเจ้าจันทรภาณุ คือคัมภีร์ภาษาบาลีของ Sri Lanka ชื่อว่ามหาวงศ์ ซึ่งระบุว่าพระเจ้าจันทรภาณุเป็นกษัตริย์ชวกะ แห่งอาณาจักรตัมพรัฐะ พระองค์เคยยกทัพเข้ามารุกรานเกาะลังกาถึงสองครั้ง ครั้งแรกประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่วนครั้งที่สองประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า และพระองค์ก็พ่ายแพ้ทั้งสองครั้ง ครั้งสุดท้ายทรงสวรรคตในสนามรบ เหตุการณ์ทั้งสองครั้งตรงกับสมัยอาณาจักรดัมพะเดยะของ Sri Lanka ต่อมาเป็นคัมภีร์ของ Sri Lanka เช่นกัน แต่ว่าแต่งเป็นภาษาสิงหล ได้แก่หนึ่งคัมภีร์ปูชาวริยะ สองคัมภีร์หัตถวนคัลละวิหารวังสะ และสามคัมภีร์เอลุอัตนะคลุวังสะ คัมภีร์เหล่านี้แต่งร่วมสมัยกับพระเจ้าจันทรภาณุบุกรุกเกาะลังกา เนื้อหาระบุว่า พระเจ้าจันทรภาณุเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นตมะลิงคามุวะ หรือตัมพรัฐะ พระองค์เป็นกษัตริย์ชั้นนักรบ มีทหารผู้กล้าหาญแวดล้อมเป็นจำนวนมาก และได้ยกทัพบุกรุกเกาะลังกาถึงสองครั้ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ยอดเซเดได้แปลจารึกภาษาสันสกฤตและก็ภาษาบาลี ซึ่งค้นพบที่วัดหัวเวียงเมืองชัยยา เนื้อหากล่าวถึงพระเจ้าจันทรภาณุศรีธรรมราชา ผู้ครองเมืองตำพรลิง สืบตระกูลจากปทุมวงศ์ พระองค์เป็นพุทธศาสนูปถัมภก และเชี่ยวชาญในนิติศาสตร์ จากข้อมูลตรงนี้นักวิชาการ Sri Lanka เชื่อว่า พระเจ้าจันทรภาณุพระองค์นี้เป็นคนเดียวกันกับกษัตริย์ชวกะผู้บุกรุกเกาะลังกา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เค เอ นิลกันตศาสตรี ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์อินเดียใต้ ได้เผยแผ่บทความเรื่องศรีวิชยะจันทรภาณุแอนวีระปันดยะ เขาได้เปิดเผยข้อมูลน่าสนใจว่า สมัยพระเจ้าชะตาวรมันสุนทรปันดยะ ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบเจ็ด พระองค์ได้ยกทัพเข้าช่วยเหลือกษัตริย์ Sri Lanka ต่อสู้กับพระเจ้าชาวกะ และได้รับเครื่องราชบรรณาการตอบแทน ต่อมาสมัยพระเจ้าชัตตาวรมันวีรปัณฑยะ ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ พระองค์ก็ได้ช่วยกษัตริย์ Sri Lanka ต่อสู้กับพระเจ้าชาวกะจนมีชัยชนะ จากนั้นได้อภิเษกพระราชโอรสของพระเจ้าชาวกะ ให้เป็นกษัตริย์ปกครองบริเวณตอนเหนือของเกาะลังกา หรือปัจจุบันเรียกว่าจับหน้า จากหลักฐานทั้งหมดสามารถสรุปได้ว่า พระเจ้าจันทรภานุเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรตามพรลิงของไทย ชาวอินเดียตอนใต้รู้จักพระองค์ในพระนามว่าพระเจ้าชาวกะ พระองค์ได้ยกทัพเข้าโจมตีเกาะลังกาถึงสองครั้ง แต่ก็พ่ายแพ้ถึงสองครั้งเช่นกัน เพราะกษัตริย์ทมิฬปัณยะหิแห่งอินเดียใต้ได้ยกทัพเข้ามาช่วยเหลือกษัตริย์ Sri Lanka และสุดท้ายพระองค์ได้สวรรคตในสนามรบ